ซึ่งตอนนี้เราอยู่บนรถ รถอะไรคะ
รถรถซิ่งเขาเรียกว่ารถซิ่ง
รถตุ๊กตุ๊กหรือรถ
รถซิ่ง
รถซิ่งนะคะ
เออค่ะตอนนี้ก็ค่ะ
เราจะดูรูปหมู่บ้านกันรอบๆนะคะ สวยไหมคะหมู่บ้านนี้ ชื่อหมู่บ้านคีรีวงกตใช่ไหมคะจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ใช่แล้วตอนนี้เราจะไปโรงเรียนกันนะคะ
นี่ค่ะคือเมื่อเดินทางอีก
เออใช่ไหม
นั่งหน้าด้วยดิ
เป็นการเดินทางที่สนุกมากเลยค่ะ
ถ่ายบอลด้วยก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่โรงเรียนกันนะคะ
ค่ะได้นั่งรถอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
รถซิ่งรถซิ่ง
รถซิ่งรถซิ่งค่ะ
รถซิ่งค่ะเราได้รถซิ่งไป
อ่ะคันนี้เป็นคันที่หกนะคะที่เราต่อกัน
ศาลาประชาคม
ดูวิวทิวทัศน์ค่ะทิวทัศน์ที่เราจะไปโรงเรียน
สวยมากเลยค่ะสวย
สวยมากลุงไปกลับรถเพื่อจะพาเราไปโรงเรียน
จริงเปล่า
ใช่
ใจดีมาก
เมื่อกี้ลงสวนมาเห็น
เออ
ตอนแรกลุงจะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
ป่าเขาลำแนวไทยเสรี
ผู้ใหญ่บ้านให้ ที่เป็นอพปรมาพามาด้วยร่วมดูแลรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ส่องหน้าลุงหน่อยนะคะ
ไม่รู้เรามานั่งข้างหน้าค่ะจะบังลุงหรือเปล่าบังทางค่ะ
มีตลาดนัดด้วยค่ะ
มีแผงลอยด้วยเขาเรียกว่าแผงลอยหรือเปล่า
ตลาดนัดค่ะแถวนี้เขาเรียกตลาดนัด
ก็เหมือนคล้ายๆกับตลาดนัดธรรมศาสตร์ของเรา แต่ว่าของน้อยกว่า
จะมีแค่สาขา
และก็ไม่มีของกิน